แก้วปวกพระธาตุค่ะ แก้วปวกพระธาตุจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วเม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.8 เซนติเมตรค่ะ เป็นแก้วที่มีความใสมากๆนะคะ เป็นปวกพระธาตุที่แลดูแล้วสะอาดตามากเลยทีเดียวค่ะ เป็นแก้วใสๆนะคะ ปวกพระธาตุเป็นสีขาวเงินค่ะ มีความกลมนะคะ และบางจุดของปวกพระธาตุนะคะ บาง เม็ดเขาจะมีการลอยตัวค่ะ อยู่กลางเม็ดเลยนะคะ ไม่มีติดด้านใดด้านหนึ่งของแก้วเลยค่ะ บางก้อนนะคะก็จะเริ่มต้นจากด้านล่างค่ะ แล้วก็บางก้อนนะคะก็จะมีการลอยตัวขึ้นมาเหนือแก้วค่ะ คือแต่ละด้านของปวกพระธาตุนะคะก็จะไม่ชนกับ แก้วด้านใดด้านหนึ่งเลยค่ะ มีความแปลกและสวยงามมากค่ะ นี่คือด้านหลังของปวกพระธาตุนะคะ บางก้อนก็จะติดกับพื้นล่างค่ะ และบางก้อนก็จะมีการลอยตัวขึ้นมานะคะ ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ หลายก้อนเลยทีเดียวนะคะที่ลอยอยู่กลางเม็ดโดยที่ไม่ติดด้านใดด้านหนึ่งของผนังแก้วเลยค่ะ มีความสวยงาม ใส และดูสะอาดตามากเลยทีเดียวนะคะ ปวกพระธาตุแต่ละเม็ดนะคะก็ค่อนข้างที่จะกลมสวยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือน แหวนชาย แหวนหญิง หรือว่าจี้ห้อยคอ หรือว่าเก็บวางบูชาไว้ประจำบ้านประจำร้านก็ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าแก้วปวกพระธาตุเป็นแก้วที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายๆท่านนะคะ ก็พอทราบกันแล้วนะคะว่าเป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะหาได้ยาก และมีอิทธิคุณโดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ เหมือนกับว่าได้ไหว้สาสารีริกธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ถือว่าเป็นแก้วที่ค่อนข้างจะหายากค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะ สอบถามแอดมินได้โดยตรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ